ต้องบอกเลยว่าหาได้โหดอยู่นะฮะหันษาเหลือเกินบ้านเรา
จะขึ้นไปทำอะไรหัวเขาอะฮะ
ผมว่า เรามาเปิดบ้านที่บาร์เซโลนากันดีกว่า
ขึ้นไปทำอะไรหัวเขา
ช่วยเริ่มตั้งแต่ห้องของมิก้าได้ไหมคะ ห้องมิก้าอยู่ไหนคะ
สวนสนุกเหรอคะ หมุนอีกหมุนอีกแล้วสวนสนุก
นี่ห้องใครครับ นี่ห้องมิก้าเหรอครับ
โอ้ยสวนสนุกสวนสนุก โอ้โหหมาหมุนหมาหมุน <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมาหมุน
โอ้โห อะไรนะคะ
<laughs> อ้าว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 
เตียงใหญ่มาก เตียงใหญ่มากปีนไม่ได้เลยเหรอคะ
โอ้ยสวนสนุกเหรอคะเนี่ยโอ้โหหมาหมุน
อ๋อเปิดไฟปีน แล้วห้องไหนที่อยู่ไหนอะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใช่อะอยู่ไหนอะคะ
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยฟี่อยู่ไหนนะ โหหมาหมุนหมุนแรงมากเลยแบบฟี่เกาะได้แน่นเลยนะ
โอ้ ห้องแบบนี้รกมากเลย แล้วใครใครมานอน
พอแล้วสงสารลูกอ่าหล่นไปแล้ว
กับ